อ้าวสวัสดีครับวันนี้เราจะมาโปรโมท หนึ่งจุดห้าจุดสอง เราสมัครนะ เออนี่ก็ที่แจกเกมหมดนะครับเกมหมดใช่ไหมครับกดเข้าไปเลย อืม นี่ก็วาร์ปสร้างบ้านกันมีวาร์ปหนึ่งวาร์ปสองวาร์ปสาม ส่วนนี้ก็รายการดูหน่อยเนาะ ครับครับ ครับ วี ไอ พี Super วี ไอ พี หนึ่งสี่สอง Staff Staff บวกกับ P แอดมินบวกกับ P โอ้โหส่วนนี้ก็ยาวครับดาบแล้วก็ไอไฟ ตอนนี้ใส่อยู่ไหมเอาใส่อยู่ เฮ็ดเปลี่ยนอันมันมันเน่า อืมทิ้งไม่ได้งั้นก็ทิ้งทางนี้ แล้วกดของเซิร์ฟนะครับ กดของเซิร์ฟ ส่วนนี้ก็เพจ หาเพจวอซี ฉายาอืมมันมัน แล้วก็รายชื่อแอดมินบอก โอ พี เรามีอยู่คนเดียวเติมเงินทางกาลิน่า ท็อปขีดท็อปสี่หนึ่งหนึ่ง ตันตันซูเปอร์แมน